โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Super Stock ใน สิบ ปีข้างหน้า เมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วในตลาดหุ้นไทย มีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าเป็น Value Investor ก่อกำเนิดขึ้น พวกเขาเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ในตลาดหุ้น ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นนักลงทุนรายย่อย และเป็นคนกินเงินเดือนที่มีรายได้ค่อนข้างดี เนื่องจากจบการศึกษาสูง หลายคนเรียนจบจากต่างประเทศ และมีตำแหน่งหน้าที่การงานในบริษัทชั้นนำของประเทศหรือบริษัทข้ามชาติ และก็แน่นอนว่าบางคนก็มีฐานะทางบ้านที่ดีหรือดีมาก และเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เหมือนกันหมดก็คือทุกคนมีความมุ่งมั่นในการลงทุน โดยเฉพาะในตลาดหุ้นตามแนวทางการลงทุนของ วี ไอ อย่างที่เรียกกันในปัจจุบันนั่นก็คือการมองว่าหุ้นคือธุรกิจ และเราสามารถประเมินมูลค่าของมันได้ และจะซื้อก็ต่อเมื่อมูลค่านั้นมันสูงกว่าราคาหุ้นมากพออย่างที่เรียกว่ามี Margin of Safety สูง และจะขายต่อเมื่อราคาหุ้นสูงเกินพื้นฐาน หรือมูลค่าที่แท้จริงนั้น ผมคงไม่ต้องพูดว่า วี ไอ กลุ่มนี้ต่างก็ทำผลงานการลงทุนได้ดีเยี่ยม หลายคนเป็นเศรษฐีหรือมหาเศรษฐี ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ คนที่เคยกินเงินเดือนต่างก็เกษียณตัวเอง ตั้งแต่อายุยังน้อย และกลายเป็นนักลงทุนเต็มตัวจนถึงวันนี้ แต่ วี ไอ รุ่นใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยไม่เกิน หกถึงเจ็ด ปีนั้น ส่วนส่วนมากยังไม่ประสบความสำเร็จ หลายคนพยายามเสาะแสวงหาหุ้น วี ไอ ที่จะทำกำไรได้งดงาม และเจริญรอยตาม วี ไอ รุ่นก่อนที่เป็นไอดอล แต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนัก และอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ได้ ปัญหาที่ผมเห็นก็คือ เศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทยในภาวะปัจจุบันและอาจจะต่อเนื่องไปอีกนานนั้น ไม่เอื้ออำนวยที่จะทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นไทย สร้างผลตอบแทนที่ดีเลิศอย่างที่เคยเป็นเมื่อเกือบ สิบ หรือ ยี่สิบ ปีก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ เราจะหาหุ้น วี ไอ หรือหุ้นที่เป็น Super Stock ในอีก สิบ ปีข้างหน้าได้ยากมาก วิธีหนึ่งที่จะลงทุนระยะยาวแล้วร่ำรวยเหมือน วี ไอ รุ่นก่อนนั้น ผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมการลงทุนที่เอื้ออำนวยมาก เพราะแม้ว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีเป็นสิบ สิบปีจนเปลี่ยนชีวิตได้นั้น ผมก็คิดว่าส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือโชคดีที่ผมลงทุนในประเทศไทยในยุคนั้น ซึ่งเป็นยุคที่เศรษฐกิจไทยก้าวหน้าเร็วมาก และคนไทยเริ่มต้องเก็บเงินเพื่อรองรับการเกษียณของคนที่กำลังแก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้มีบริษัทหรือกิจการที่แข็งแกร่งและโตเร็ว ในขณะเดียวกันก็มีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่เข้ามาแย่งซื้อหุ้นที่มีคุณภาพดีเหล่านั้น ทำให้หุ้นเหล่านั้นมีมูลค่าสูงขึ้นมหาศาล ด้วยวิธีง่ายๆที่ผมใช้ซึ่งก็คือการซื้อหุ้นของกิจการที่ดีที่สุดยอด นั่นก็คือบริษัทที่มีความแข็งแกร่งเพราะความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนและโตเร็วด้วย ในราคาหุ้นที่ถูกหรือราคายุติธรรม แล้วถือไว้อย่างน้อยยาวนานนับ สิบ ปี และได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สิบ เท่า ซึ่งผมเรียกว่าเป็น Super Stock วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย และไม่ต้องใช้เวลาและความพยายามมาก สิ่งที่ต้องทำก็คือการวิเคราะห์ภาพใหญ่ให้ถูกต้อง เลือกหุ้นที่มีศักยภาพที่จะแข็งแกร่งและเติบโตได้อีกนานในราคาหุ้นที่ถูกหรือยุติธรรมสัก ห้าหก ตัว เสร็จแล้วก็ติดตามดูผลประกอบการและสถานะของกิจการไปเรื่อยๆ เปลี่ยนตัวเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้มันหมดสภาพของ Super Stock ถ้าทำได้แบบนี้ในเวลา สิบ ปีเราจะเห็นหน้าเห็นหลัง เหมือนอย่างที่เคยเห็นเคยเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน ปัญหาก็คือแล้วที่ไหนล่ะที่เราจะทำได้อย่างนั้นในวันนี้ คำตอบของผมก็คือเวียดนาม ข้อแรกก็คือสภาวะทางเศรษฐกิจและตลาดหุ้นของเวียดนามในวันนี้คล้ายคลึงกับประเทศไทยเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนมาก ในขณะเดียวกันตัวหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นจำนวนไม่น้อย ก็มี business model หรือวิธีทำธุรกิจที่คล้ายกับตลาดหุ้นไทยในเวลานั้น เฉพาะอย่างยิ่งก็คือมีธุรกิจใหม่ๆที่กำลังเติบโตอย่างแรงตามฐานะทางเศรษฐกิจของเวียดนามที่โตเร็วมาก ซึ่งทำให้คนชั้นกลางเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและหันมาใช้สินค้าหรือบริการแบบใหม่ๆนั้น ตัวอย่างเช่น ธุรกิจ Modern Trade ทั้งหลาย ไล่ตั้งแต่ห้างที่เป็น shopping mall megastore ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อสมัยใหม่ ธุรกิจขนส่งสินค้า การเดินทางและท่องเที่ยว เช่น ท่าเรือ สนามบิน และโรงแรม ธุรกิจเกี่ยวกับพลังงาน ทั้งเรื่องของไฟฟ้าและน้ำมัน ธุรกิจธนาคารและการเช่าซื้อรถยนต์ รวมถึงการปล่อยกู้บ้านและบัตรเครดิต นอกจากนั้น ก็ยังมีธุรกิจเกี่ยวกับสาธารณูปโภคที่ยังขาดแคลนมาก เช่น ทางด่วนและน้ำประปาที่บริษัทเอกชนเข้ามารับสัมปทานกับรัฐ ทั้งหมดนั้นได้รับการพิสูจน์ในประเทศไทยแล้วว่าเป็นบริษัทที่มีศักยภาพสูงที่จะกลายเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งและเติบโตได้ในระยะยาว ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งกว่าก็คือ บริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมด ยังมีราคาหรือ Market Cap ต่ำมาก เมื่อเทียบกับบริษัทที่กลายเป็น Super Stock ในตลาดหุ้นไทยแล้ว ตัวอย่างหุ้นที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มที่ผมคิดว่ามีมูลค่าตลาดต่ำจนแทบไม่น่าเชื่อ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มของไทยก็เช่น หุ้น A ที่ทำสัมปทานทางด่วนที่จะมีระยะเป็นร้อยกิโลเมตร และยังมีโครงการอื่นๆอีกมาก และถือได้ว่าเป็นบริษัทที่ทำสัมปทานเกี่ยวกับสาธารณูปโภคที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามนั้น มี Market Cap เพียง ห้าถึงหกพัน ล้านบาท ค่า พี อี สี่ถึงห้า เท่า พี บี หนึ่ง เท่า และราคาหุ้นขณะนี้เท่ากับครึ่งหนึ่งของราคาสูงสุดที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ สอง สาม สี่ ปีก่อน แน่นอนว่าบริษัทก็มีปัญหามากมายและมีหนี้ค่อนข้างมาก อย่างไรก็ตาม มูลค่าบริษัทก็ดูเหมือนว่าจะไม่สมศักดิ์ศรีกับความใหญ่โตและสำคัญของบริษัทเลย หุ้น B ที่ขายโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดเวียดนามค่อนข้างเด็ดขาด ซึ่งต่อมาขยายเข้าไปขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่โดดเด่น และช่วงหลังเข้าไปทำซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กภายในชุมชนซึ่งเติบโตเร็วมาก มียอดขายสิ้นปีที่แล้วกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท มีสาขาทั่วประเทศ มีสาขาทั่วประเทศนับเป็นพันๆสาขา มีการเติบโตปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง มีค่า พี อี เพียง เก้าถึงสิบ เท่า Market Cap ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เมื่อเทียบกับยอดขายและกำไรแล้ว ศักยภาพของบริษัทสามารถเป็น Super Stock ได้ไม่ยาก อย่างไรก็ตาม นี่คือบริษัทที่นักลงทุนต่างชาติถือหุ้นเต็มเพดาน และต้องจ่ายราคาเพิ่มอย่างน้อย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาตลาด หุ้น C ที่เป็นเจ้าพ่อทางด้านเทคโนโลยีของเวียดนามในแง่ที่ว่าสามารถขายบริการเขียนโปรแกรมให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก ทำคอนเทนต์ทางด้านดิจิตอล นอกจากนั้นยังให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตแก่องค์กรและประชาชนทั่วไป ล่าสุดยังเปิดสถาบันการศึกษาทางด้านดิจิตอลที่มีนักศึกษาเรียนกันจนล้น ส่วนหนึ่งก็เพื่อป้อนบุคลากรให้บริษัทด้วย ค่า พี อี ของหุ้นแค่ สิบเอ็ด เท่า Market Cap สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท พอๆกับบริษัทที่ขายมือถือ แล้วก็มีพรีเมียมหรือราคาหุ้นสำหรับนักลงทุนต่างชาติเหมือนกัน แม้จะไม่มากเท่า คือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็เป็นบริษัทที่โดดเด่นและมีความแข็งแกร่งที่ไม่เหมือนใครในตลาดหุ้นเวียดนามที่ไม่มีในประเทศไทย หุ้นดี ซึ่งเป็นบริษัทสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนั้น เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าทั้งเขื่อนที่ใหญ่ที่สุด และโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหิน และอื่นๆจำนวนมาก นอกจากนั้นก็ยังมีธุรกิจเดิมที่ทำระบบปรับอากาศที่น่าจะใหญ่ที่สุดในเวียดนาม รวมถึงยังมีการทำออฟฟิศราคาไม่แพงให้เช่า ที่น่าสนใจก็เพราะว่าทรัพย์สินที่บริษัทถืออยู่โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าทั้งหลายนั้น มีมูลค่ามาก และทำกำไรได้สม่ำเสมอ แต่ Market Cap ของบริษัทมีเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ค่า พี อี เจ็ด เท่า ค่า พี บี ต่ำกว่า หนึ่ง เท่า และปันผลหรือ Dividend Yield ก็มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างหุ้นที่มีศักยภาพเป็น Super Stock ในอีก สิบ ปีข้างหน้า ความจริงก็คือยังมีหุ้นอีกหลายๆตัวที่มีความแข็งแกร่ง เพราะมีความได้เปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจที่ยั่งยืน และมีการเติบโตเร็วมาก แต่อาจจะมีราคาหุ้นที่สูงขึ้นพอสมควรแล้ว และอาจจะไม่สามารถสูงขึ้นต่อไปได้อีก สิบ เด้งในอีก สิบ ปีข้างหน้า อย่างไรก็ตาม จากประสบการณ์ของตลาดหุ้นไทยเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนนั้น ผมพบว่าเรามีหุ้นที่กลายเป็น Super Stock กว่า สิบ ตัว ดังนั้นผมคิดว่าตลาดหุ้นเวียดนามในวันนี้ ก็น่าจะสามารถสร้างหุ้นที่จะกลายเป็น Super Stock ใน สิบ ปีข้างหน้าได้ไม่น้อยกว่า สิบ ตัวเหมือนตลาดหุ้นไทยในอดีต อย่างไรก็ตาม การคาดการณ์ว่าหุ้นตัวไหนจะกลายเป็น Super Stock ก็อาจจะผิดพลาดได้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนเป็นพอร์ตของ Super Stock สัก ห้าหก ตัว และถือไว้นานเป็น สิบ ปี โดยที่อาจจะต้องมีการปรับพอร์ตบ้างเป็นระยะเมื่อมีข้อมูลของบริษัทเพิ่มขึ้นในแต่ละปี ด้วยวิธีนี้ วี ไอ รุ่นใหม่ก็อาจจะสามารถร่ำรวยได้เหมือน วี ไอ รุ่นก่อน สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร